ครับผมสำหรับวันนี้นะครับ จะพาทุกท่านมา คัดแยกลูกกบนะครับ คัดแยกลูกกบนะครับ ฝนกำลังตกเลยนะครับ สาเหตุที่ผมคัดแยกก็เพราะว่า กบจะมีกบตัวใหญ่และตัวเล็กนะครับ ผสมกันนะครับ เราต้องคัดตัวใหญ่ออกนะครับ เพราะว่าไม่งั้นตัวใหญ่จะกินตัวเล็กหมดนะครับ เพราะว่าคอกนี้ตั้งแต่ เลี้ยงมายังไม่ได้คัดสักครั้งเลยนะครับ เยอะนะครับ เดี๋ยวผมจะปล่อยน้ำออกก่อนนะครับ ขั้นตอนแรกต้องทำการปล่อยน้ำออกก่อนนะครับ นี่ครับ ต้องปล่อยออกแบบนี้เลยนะครับ ปล่อยออกให้แห้งนะครับ ครับผมตอนนี้น้ำก็แห้งแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการจับ โอ้นี่ครับตัวใหญ่ นี่ครับตัวใหญ่ ตัวใหญ่กินตัวเล็กหมดนะครับ แบบนี้ถ้าไม่เอาออกนะครับ อันนี้กบ รู้สึกว่าจะบางลงไปเยอะเลยนะครับ เมื่อก่อน เยอะกว่านี้นะครับ ผมไม่ได้คัด นี่ครับใหญ่ๆอย่างนี้กินหมดครับไม่เหลือครับแบบนี้ สาเหตุที่กบไม่เหลือนะครับแป๊บเดียวครับหมดแบบนี้ เราต้องคัดตัวใหญ่ออกนะครับ เลี้ยงตัวเท่าๆกันนะครับ ปลาไหลก็มีนะครับ นี่ครับปลาไหล ปลาไหลก็อยู่กับกบได้นะครับ นี่ครับ ตัวใหญ่กินตัวเล็กหมดครับ แบบนี้ก็กินนะครับ ต้องเอาออกนะครับ นี่ครับ ลูกกบครับ แน่นเลยครับ นี่ครับ ตัวใหญ่อย่างนี้ ใหญ่ๆอย่างนี้มันกินลูกกบนะครับ ต้องเลี้ยงตัวเท่ากันแบบนี้นะครับ สม่ำเสมอกันนะครับ กบถึงจะรอดนะครับ แบบนี้นะครับ กินหมดนะครับ เนี่ยใหญ่ๆแบบนี้นะครับ ผมจะจับ ถ้าไม่จับออกก็หมดนะครับ แบบนี้ ต้องเลี้ยงตัวเท่าๆกันนะครับ ตัวเท่ากันแบบนี้ได้นะครับ แบบนี้ก็ต้องเอาออกครับ ใหญ่ๆอย่างนี้ต้องเอาออกครับ ตัวนี้น่าจะโดนกินนะครับ หลังถลอกนะครับ น่าจะโดนตัวใหญ่กินนะครับ ผมก็จะแยกตัวใหญ่ไปเลี้ยงอีกต่างหากนะครับ ใหญ่ก็อยู่ส่วนใหญ่นะครับ นี่ครับ คนละไซส์นะครับ จะไม่เลี้ยงรวมกันนะครับ เพราะมันกินตัวเล็กหมดนะครับ โอ้โห อันนี้มันเริ่มเลย นี่ครับ ต้องเลี้ยงตัวเท่ากันแบบนี้นะครับ ถึงจะรอดนะครับ ถึงจะโตพร้อมกัน ไม่งั้นก็กินกันจนหมดนะครับ ก็จะเปลี่ยนน้ำเขาด้วยเลยนะครับ บ่อนี้ไม่ได้เปลี่ยนนานนะครับ นี่นะครับ หลังจากที่เราเปลี่ยนน้ำเสร็จนะครับ ผมล้างบ่อ เอาน้ำล้างเรียบร้อยนะครับ แล้วก็สูบน้ำใส่นะครับ เอาอาหารหว่านให้กินแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ใช่นะครับ เพิ่งสูบน้ำใส่นะครับ เอาอาหารหว่านให้กินเรียบร้อยนะครับ เป็นอันเสร็จที่เรียบร้อยนะครับ